สิ่งที่เป็นบุญที่ใหญ่ที่สุดนะ ไม่ใช่ทานไม่ใช่ศีลไม่ใช่สมาธิ สิ่งที่เป็นบุญใหญ่ที่สุดคือปัญญานะ ทำทานรักษาศีลทำสมาธิก็จะทำให้เราไปเกิดในภพภูมิที่ดีมีความสุข แต่การเจริญปัญญานะจะพาเราข้ามภพข้ามชาติได้พ้นทุกข์ นะ วันก่อนหลวงพ่อจึงถามว่าพวกเราลองวัดใจเราเองซิ ที่เรามาปฏิบัติเนี่ย เราอยากมีความสุขหรืออยากพ้นทุกข์ คนส่วนใหญ่อยากมีความสุขนะ นั่งสมาธิก็อยากมีความสุข ทำทานก็อยากมีความสุขนะถือศีลก็อยากมีความสุขนะ คนที่อยากพ้นทุกข์มีน้อยนะ คนที่อยากพ้นทุกข์ก็คือพวกมีปัญญาแก่กล้านะ เห็นเลยในโลกนี้นะ ถึงเรา ร่ำรวยแค่ไหนนะเราก็หนีความทุกข์ไม่พ้น ถึงเรามีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โตแค่ไหนเราก็หนีความทุกข์ไม่พ้นนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่บัณฑิตทั้งหลายปรารถนาเนี่ยไม่ใช่ความสุข แต่ปรารถนาความพ้นทุกข์ นะอะไรเป็นทุกข์ล่ะนะกายนี้มันทุกข์ใจนี้มันทุกข์นะ ทำไมจิตใจมันทุกข์ขึ้นมาได้เพราะมันมีความอยากนะ ทำไมมันถึงมีความอยากเกิดขึ้นเพราะมันไม่เห็นความจริงอะ ว่าโลกนี้ไม่มีอะไรยั่งยืนเลยโลกนี้ไม่มีอะไรน่ายึดถือนอกจากทุกข์นะโลกนี้มีแต่ทุกข์ไม่มีอะไรหรอก เนี่ยถ้าปัญญาแก่กล้าอย่างนี้นะในโลกนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจากทุกข์ ในโลกนี้ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ในโลกนี้ไม่มีอะไรดับไปนอกจากทุกข์ จิตที่เห็นถึงขนาดนี้นะมันจะออกจากโลกจะพ้นจากโลกนะ ภาวนาไปเรื่อยๆนะถึงวันหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ถึงที่หลวงพ่อบอกนี่แหละ แล้วพอถึงสภาวะนั้นนะเราจะพบความแปลกใหม่ในจิตใจซึ่งเราไม่เคยพบเคยเห็นนะ ตรงที่จิตเราคลายออกจากโลกแล้วเนี่ย มันจะเห็นโลกทั้งหลายนะเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่ไหลผ่านมาแล้วผ่านไปตลอดเวลา เหมือนน้ำไหลผ่านไปเรื่อยๆนะ